โอ้โห พี่ MK จับจีบสวยมากค่ะ อันนี้เขาเรียก crab ที่นี่เรียก CrabAngel นะคะ บางที่ก็เรียก CrabRangoon หรือ wonton นะคะ ไส้ทำจากปูอัดนะ crab เนาะ แล้วก็ครีมชีสค่ะ เนี่ยพี่ MK เริ่มพับสวยแล้วโดยการ training ของ sisK สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็แน่นๆนะคะ ทอดออกมาก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะ ทำแช่เย็นไว้ freeze ไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดไปส่งลูกค้ากันจ้า โอ้สวยงามมากเลย ทำไปยิ้มไปค่ะแบบ flower <laughs> เก่งมากค่ะ ขายดีขายดี ว้าว <laughs> อันนี้ก็ training เนาะทำมาจากปูปูอัดเนาะ แล้วก็ครีมชีสนะคะ ปั่นใส่น้ำตาลนะคะ รสชาติก็อร่อย ที่สำคัญก็คือทานกับ tamarind sauce นะคะ ซอสมะขามค่ะ homemadecooking ค่ะ นี่ใครได้ชิมก็ติดใจออเดอร์มารัวๆ เมื่อวานก็ ห้าหก กล่องนะลูกเนาะ วันนี้เดี๋ยวก็ไปส่งอีกนะคะ ที่แน่ๆแหละ daddy แหละติดใจ <laughs>